รถกับเถ้าแก่น้อยอีกคนหนึ่งนะครับกับพี่พี่เพชร
ครับ
อ่าพี่เพชรอายุเท่าไหร่พี่
อายุสี่สิบสองครับ
สี่สิบสองไปความยาวเท่าไหร่นะพี่อีกทีหนึ่ง
อ่ายี่สิบห้าเมตรครับ
มันมันปกติทั่วๆไปเหมือนเหมือนกันไหมยี่สิบห้าเมตร
อ่า มันจะมีตัวตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวเก่าสั้นกว่า สั้นอยู่ประมาณ อันนั้น
ก็แปลว่าขนก็ได้น้อยกว่า
น้อยกว่า
อืม ทีนี้ของพี่ก็คือก่อนที่จะเอาคันใหม่มาเนี่ยพี่ขับคันไหน เห็นว่าขับคันหนึ่งเนี่ย
อ่า ขับคันหนึ่ง
ขับคันไหน
อันนั้นอันนั้นรู้สึกจะเป็นวิกเตอร์
อ๋อวิกเตอร์แล้วอยู่ไหนมันคล้ายๆเทรลเลอร์ใช่ไหมพี่เพราะว่าล้อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหาง อ๋ออันนี้ก็คือจดแปดล้ออ๋อไม่ใช่สิบล้อนะเพื่อนๆอ๋อถ้าสิบล้อคือแบบนั้นเลยอันนี้คือจดแปดล้อมีล้อเดียว
พวกนี้ก็ไปจดสิบล้อ
กะเพราเดียวล้อเดียวเออเนาะ โอ้อย่าง ผมว่าแม่งยากอ่ะแต่แกก็ขับทุกวันนะนะ เราก็ยากอ่ะ <laughs> พี่เพชรนะอายุสี่สิบสองปีก็ไล่อายุก็เท่าๆกับผมหลายคนเห็นแกมอมแมมมอมแมมแกซ่อมรถนะเพื่อนๆ แกซ่อมรถเองนะครับ เป็นเถ้าแก่น้อยอีกคนนึงนะครับที่กำลังม่อนดูท้ายให้แกด้วย โอ้โห อ่ะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี วันนี้พามาอยู่ลานที่แบบว่าเรามองแวบๆก็จะเป็นรถขนรถเนาะเรามาทำความรู้จักกับ อ่าที่เขาอยู่ในสายงานรถขนรถนะแล้วก็เดี๋ยวจะถามพาทำความรู้จักกับเถ้าเก่เถ้าแก่น้อยอีกคนหนึ่งนะตอนนี้เห็นบอกว่ามีสามคัน นะครับกับอาชีพของรถขนรถเดี๋ยวไปถาม ความเป็นมายังไงเห็นพูดภาษาเขมรด้วยนะ แล้วก็มีผู้ติดตามมาด้วยนี่วุ่นวายมากเลยผู้ติดตามเนี่ยมันจะเมานะ รถกับเถ้าแก่น้อยอีกคนหนึ่งนะครับกับพี่พี่เพชร
ครับ
อ่ะพี่เพชรอายุเท่าไหร่พี่
อายุสี่สิบสองครับ
สี่สิบสองเท่าเท่ากันเลยเท่าเท่ากับผมแล้วพี่เพชรทำเนี่ยได้ยินว่ามีเพิ่มเป็นเป็นสาม
ใช่ครับ
เดิมที่เป็นยังไงพี่มามาขับยังไงถึงได้เป็นเจ้าของรถ
เดิมทีก็ขับรับจ้างเขาอยู่เหมือนกันครับ
อยู่ในทีมงานเดียวกันได้ไหมทีมงานนี้ไหมเอาที่อีกทีมงานหนึ่ง
ไม่อยู่อยู่ อยู่บริษัท
อ๋ออีกบริษัทหนึ่ง
แล้วก็ พอพอเริ่ม พอเริ่มเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก อ่าเห็นช่องทางก็เลย
เห็นช่องทาง
ก็เลยออกรถมาวิ่งเอง
คันแรก คันแรกยังไงพี่คันแรกมือสอง
คัน คันแรก คันแรกคันแรกรู้สึกจะเป็นอ่า รถเก่าอะรถรถผู้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สามคันนี้
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ่า
จะเป็นจะเป็นอ่า รับจ้างอยู่กับลูกพี่ เมื่อก่อนก็คือแบ่งกันคนละครึ่ง
อ๋อ หมายความว่ารถคันนั้นเป็นชื่ออะไร
อ่าชื่อลูกพี่ผม
อ๋ออันนี้ก็คือยังยังไม่ได้เป็นของตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว ใช่ใช่ใช่
ไอ้สามคันนี้เป็นของพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
อ่าเป็นแล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้ว พี่ต้องจดหจกหรือบริษัทไหม
อ่า ผมตอนนี้ผมใช้ใช้อ่าบุคคลอยู่
อ๋อเป็นแบบบุคคลเนาะ
ใช่
แล้วพอเริ่มอ่าพี่วิ่งรถก่อนหน้านั้นก็วิ่งรถขนรถอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ๋อแล้วพอเห็นช่องทางให้มันมันพอไปได้ก็เลยออก
ก็ลอง
อ๋อคันแรกออกยากไหมพี่
อ่าคันแรก คันแรกมันจะเป็นสไลด์ก่อน
อ๋อเป็นพวกรถสไลด์หกล้อสิบล้อเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่หกล้อสไลด์
อ๋อพี่ก็ทำมาเกี่ยวกับขนรถมาหลายหลายหลายรูปแบบแล้ว
ใช่ใช่ ก็ทำก็ออกสไลด์มาสไลด์ค่อนข้างยุ่งยากเพราะเราไม่เคยมีรถคันแรก
อ๋อ
ก็จะ
สไลด์อะไรสิบล้อหรือหกล้อ
หกล้อ
หกล้อ
ตัวละห้าสิบ
อ๋อมันก็เป็นรถบรรทุกแล้วยังอยู่ไหม
ใช่ อ่าอยู่ครับลูกพี่ใช้อยู่ที่ห้อง
อ๋อครับพี่ใช่ก็คือแล้วก็มาที่นี่ก็คือเป็นรถขนรถเลยคันไหนคันแรกพี่คันไหน
เป็นเป็นรถคัน คันแรกรู้สึกจะเป็น
ไม่คันคันที่ไอ้สามคันเนี้ย
คันแรกคันนี้
อ๋อคันนี้คันแรก
ใช่ใช่
มันเป็นอีซูตัวหนึ่งก็คือตัวที่พี่ยกเกียร์
ใช่ใช่ใช่
อ๋อคือสภาพพี่สภาพอย่างนี้อย่าตกใจคือพี่กำลังยกเกียร์ยกเกียร์เองอันนี้คันคันที่สองวะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้คันที่สอง
อ๋อไอ้คันไอ้คันที่หันหน้าไปนู่น
นี่คันที่สอง
อ๋อไอ้คันนี้ปะ นี่เหรอ
ใช่ใช่คันนี้นี่นี่นี่
อ๋อ อ๋อคันอีซู
ใช่
อ๋อมันจะมีอี อาจจะมีตัวนี้เขาเรียกอะไรนะชิโน่ซีรีส์ซีรีส์ยัง
อ่า ซีรีส์ซีรีส์ห้าร้อย
ซีรีส์ห้าร้อยตัวนี้เครื่องเท่าไหร่
เครื่องสองร้อยสิบสองครับ
สองร้อยสิบสองก็คือเพลาเดียวนั่นแหละ
ใช่ใช่
แล้วเขาเพิ่มเพิ่มยังไงข้างหลัง
เสริม เสริมล้อครับ
ล้อตามมีถุงลมไหม
ล้อใช่ใช่มีครับ
อ๋อเป็นแบบถุงลม
ใช่
บางคันผมเห็นมันเป็นล้อเดียวอ่ะมีอันเดียวอ่ะ
ล้อเดียวล้อเดียวมันจะเป็นจะเป็นยังไม่ได้ยังไม่ได้ยืด เขาจะเรียกยืด
อ๋อ เออผมถามความอันนี้หน่อยสมมติมันเป็นเครื่องเล็ก แล้วทำไมเขานิยมเอาพวกเนี้ยมาลาก รถ
มันมันไม่มันไม่ได้มันไม่ใช้ความเร็วอะความเร็วมาก
หนึ่งก็คือความเร็ว
ความเร็วมันก็ใช่
เขาบังคับอยู่แล้วหกสิบเหรอ
ใช่ครับ
อ่าหนึ่งก็คือความเร็วสองก็คือมันไม่หนัก
ใช่มัน
พอรวมรวมหมดคนได้กี่คัน
ขนได้ถ้าเป็นตัวนี้อีโก้คาร์จะได้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดคันนี้รวมน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
น้ำหนัก
เคยเคยเคยดูไหม รวมรถก็ได้พี่
ประมาณ ประมาณประมาณสามสิบ สามสิบกว่าตัน
รวมรถ
ใช่
สามสิบกว่าตันแล้วรถอย่างนี้มันจะเป็นกี่ล้อนะพี่อ่าข้างหลังเป็นสองเพลาเนาะสิบแปด
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้สิบอันนี้สิบหกล้อเพราะข้างหน้าแปด แต่มันแต่คันส้มอ่ะมันจะเป็นหัวสิบล้อ
อ๋อไอ้นี่กี่ล้อนะ
อันนี้แปดตัวหัวแปด
อ่าแล้วไม่ใช่สิบเหรอ
อันนั้นไม่อันนี้ไม่ใช่สิบจดจดจดทะเบียนเป็นแปดล้อ
อ๋อแต่ว่าลากประมาณนี้อ๋อก็
ใช่ครับ
ก็คือน้ำหนักถ้าเข้าตาชั่งก็ได้ไม่เกิน
ประมาณสามยี่แปดถึงสามสิบสองตันประมาณ
มันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว
ไม่ถึงอยู่แล้ว
อ๋อคือทั้งหมดกี่คันนะสิบเอ็ดคัน
อ่าอีโก้คาร์อีโก้คาร์ทุกคันสั้นๆจะได้สิบเอ็ด
คันสั้นๆจะได้สิบเอ็ดอ๋อพูดถึงรถอีโคคาร์มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ใช่ ก็
ข้างตัวแม่ได้เท่าไหร่
ตัวแม่ตัวแม่ชั้นบนชั้นบนสามชั้นล่างสองตัวลูกตัวลูกตัวลูก
สาม อ๋อก็ห้า สามสาม
สามสาม
อ๋อผมเข้าใจแล้วแล้วถ้าเป็นธรรมดารถกระบะทั่วไปอ่ะ
กระบะกระบะได้แปด
ก็ยังแปดอยู่
ใช่
สี่สี่เหรอ
สี่สี่
ก็ได้เยอะนะ
ครับ
ผมนึกว่าคันนี้มันได้แค่สามข้างล่างอะไรของมันสี่มันก็เลยจำเป็นต้องให้รถมันเป็นช่วงยาวแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันยาวกว่ารถพ่วงปกติไหม
อันนี้มันหัวหัวลมหางมันอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตร
ยี่สิบห้าเมตรก็ยาวกว่าปกตินะดูด้วยสายตาเดี๋ยวแป๊บนึงความยาวเท่าไหร่นะพี่อีกทีหนึ่ง
อ่ายี่สิบห้าเมตรครับ
มันมันปกติทั่วๆไปเหมือนเหมือนกันไหมยี่สิบห้าเมตร
อ่า มันจะมีตัวตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวเก่านั้นสั้นกว่าสั้นอยู่ประมาณ
อ๋อ
อันนี้
ก็แปลว่าขนก็ได้น้อยกว่า
น้อยกว่า
อืม ทีนี้ของของพี่ก็คือก่อนที่จะเอาคันใหม่มาเนี่ยพี่ขับคันไหน เห็นว่าขับคันหนึ่งเนี่ย
อ่า ครับคันหนึ่ง
ขับคันไหน
อันนั้นอันนั้นรู้สึกจะเป็นวิกเตอร์
อ๋อวิกเตอร์แล้วอยู่ไหน
อ่าวิกเตอร์อ่าวิ่งงานอยู่
อ๋อวิ่งงาน
ต่างจังหวัด
อ๋อเอาสรุปมันกี่คันนะเนี่ยหนึ่งสองสามแล้ววิกเตอร์
หนึ่งสองอันนั้นมันเป็นหกโหลดเป็นเป็นคล้ายๆของพี่อ่ะ
อ๋อเป็นเทรลเลอร์เหมือนผมเคยเห็นเข้ามาอยู่อ๋อไอ้พวกเทรลเลอร์มันก็ได้น้อยกว่าดิ
ใช่เป็นเทรลเลอร์ใช่ใช่ น้อยกว่าได้หก
หกคันอ๋อศัพท์เขาเรียกหกโหลดคือหกคันอันนี้ก็คือถ้าอีคูคาได้สิบเอ็ดโหลดก็คือสิบเอ็ดคันอ๋อศัพท์เขาเรียกอย่างนั้นแล้วผมสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งอย่างยางเนี่ยมันมันทำไมต้องมันเบอร์เล็กกว่าอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ มันมันเกี่ยวกับความสูงของรถ
อ๋อเราทำให้มันเตี้ย
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าเราโหลดรถอ่ะมันมันจะอยู่ประมาณ
ขนส่งไม่ได้บังคับ
ไม่ไม่ไม่
อ๋ออยู่ที่อ๋อ
ถ้าเกิดเราเราใส่ยางสูง
ครับ
ความสูงเวลาเราโหลดรถมันก็จะสูงตามใช่
ก็สูงขึ้นไปอีกอ๋อผมผมสังเกตดูทำไมมันมีแต่ยางเล็กแต่กระทะเท่ากันไหม
เท่ากันครับยี่สิบสองจุดห้า
เท่ากันแค่ แค่โหลดยาง
อันนี้อันนี้แก้มเตี้ย
แก้มเตี้ยอ่า หนึ่งก็คือมันไม่ต้องวิ่งเร็วไอ้ความวิ่งเร็วเนี่ยเขาบังคับแม่
เขาก็ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนด
ก็เป็นให้แปดสิบแต่แต่รถเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นเพราะว่ารถขนรถเนาะผมเห็นเขาวิ่งช้าๆถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมีอยู่ไม่กี่แบรนด์หรอกอย่างเช่นรถขนรถเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่จำนวน
คานซ้ายไปเรื่อยๆหนึ่งก็คือน้องเครื่องเล็ก
ใช่จำ ใช่
อ่าสองก็คือมันไม่จำเป็นต้องรีบ
ใช่
อืมเพราะมันความเสียหายกับรถด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อืมรถแล้วอย่างบริษัทที่เราไปรับขนเนี่ยเขาเขาจำเป็นต้องให้เราใช้ความเร็วต่ำไหม
อ่า
หรือไม่เกี่ยว
มันยังไงอ่ะเราเราเราไม่ได้เราเราไม่ได้เราไม่ได้รับของบริษัทแบบเหมือนอ่ารถใหม่รถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อของพี่อ๋อของพี่ไม่ได้รับของบริษัท
เรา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 เน้นพวกรถมือสองมืออะไร
อ๋ออันนั้นก็อันที่เราก็อยู่ที่ดุลพินิจของเราเอง
ใช่ใช่
ความปลอดภัยของเราเอง
ใช่
อืมไอ้คันใหม่นี่เพิ่งเอามานี่วิ่งงานยัง
ยังครับ
เขาพัดดูหน่อยได้ไหมพี่
ยกยกเกียร์ลงอยู่
เฮ้ยตกลงคันไหนยกเกียร์คันใหม่ก็ยกเหรอ
อ่าคันนี้ก็ยก อันนี้ก็ยกเกียร์ยกเกียร์ใส่คันนี้
อืมทำไมอ่ะ
อ่าคันคันคันนั้นเกียร์พัง
อืมก็เลยจะเอาคันนั้นไปวิ่งก่อน
ก็เลย ใช่
แล้วคันนี้พี่จะรออะไร
อันนี้รอรอจด
ถ้า อ๋อรอจด
ใช่รอจดทะเบียน
เป็นรถมือสองมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืมอย่างนี้พี่ราคาเต็มเท่าไหร่พี่ราคาแบบยังไม่ผ่อนอ่ะราคาแบบที่เขาขายสดอะ
หมายหมายถึงยังไงนะไอ้
ราคาจะซื้ออย่างเงี้ยหัวหาร
ถ้าถ้าต่อใหม่นะ
แล้วเนี่ยถ้ามาสภาพนี้เลยอะ
มาสภาพนี้รู้สึกจะเป็น เจ็ดแสนกว่าบาท
เอาเหรอไม่ถึงล้านอ่ะ
ใช่ ไม่ถึง
ถูกเพราะว่าเพราะว่ารถมันก็รถปีเก่า
ถ้าเป็น ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นออกใหม่ก็จะอยู่ประมาณ ห้าล้าน
ถ้าออกใหม่ชุดอย่างนี้เลยเครื่องตัวประมาณสองร้อยกว่าแรงเนี่ยประมาณห้าล้าน
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับประมาณ
ไออันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ไม่ถึงล้านครับ
ไม่ถึงล้าน รถกี่ปีแล้วคะเนี่ย
มันปี ปีนะปีสี่สิบสี่ห้าหรืออะไรนี่แหละ
โอ้ตัวนั้นมันเป็นซีรีส์หรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
ซีรีส์แล้วครับ
เป็นซีรีส์แล้ว
ใช่ครับ
อืมแล้วมามานี่หน่อยพี่นี่คันนี้อ่ะที่พี่จะพี่ทำอยู่
ใช่
คันนี้ยังหล่อเลยคันนี้เป็น เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์เหมือนของผมเลย
ใช่
คันนี้ อืม
อันนี้ยกเกียร์
นี่คือยกเกียร์ มันเป็นอะไรถึงยกอ่ะ
มันเกียร์หกมันหลุด
อ๋อมันหลุดแล้วทำไงพี่ทำไง
มันเด้ง ก็
ยกยกมาทำอะไรมัน เป็นชุดซ่อมเหรอ
หมายถึง ไม่ไม่ไม่ยกรูปเป็นรูปเลยหน้ารูปรูปนั้นวางอยู่นู่น
เอาไปเอามาจากไหนซื้อมาใหม่
ซื้อ ซื้อซื้อ
เป็นเจงกงซื้อเจงกง
ซื้อเชียงกงครับ
อ๋ออันนี้ผมไม่มีความรู้จริงคือเกียร์เกียร์หกใส่ไม่เข้า
ใช่
ก็ยกเปลี่ยน
ไม่ไม่มันมันมันใส่เข้าแต่เวลาวิ่งไม่ใส่ปุ๊บมันเด้งออกเด้งออก
อ๋อพี่มีความรู้เรื่องซ่อมนะผมแม่งไม่รู้หรอกอ๋อก็เลยพี่กำลังพยายามจะยกเกียร์
ใช่
ใหม่อันนี้น่าจะเป็นหม้อลมคลัตช์ป่ะเนี่ย
ใช่
ผมผมซ่อมเป็นขับอย่างเดียว อืมแล้วต่อไปคือขับคันไหนอะพี่
ยังยังไม่ได้ขับนี่ซ่อมซ่อมไว้ให้
แต่นี่ก็เท่ากับต้องหาคนขับเพิ่ม
ใช่ คนขับมีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแล้ว
อ๋อคนขับจะมาแล้ว แล้วแล้วพี่เพชรพูดภาษาเขมรได้นี่อยู่ที่ไหนนะพี่
อยู่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ปักคำ
ใช่ประคำ
ปักคำมันไปทางไหนนะครับ
ประคำออก ไปทางโนนดินแดงก็ได้
ถ้าถ้าผมกลับบ้านลานทราย
ละหารทรายละหารทรายตรงไปใช่ไหมเจอเลยเลยสามแยกนนดินแดง
อ๋อเลี้ยวขวา
ที่ว่า เลี้ยวซ้าย
ไปเลี้ยวซ้ายที่จะไป
จะไป
ไปโผล่ประโคนชัยได้ฝั่งนู้นเหมือนกันไหมเส้นนั้นไหมอ๋อเส้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อมันจะเป็นอำเภอประคำ
ใช่อำเภอประคำ
ตำบลอะไร
ตำบลหนองบัว
อ๋อผมไม่ค่อยได้เข้าไปทางนั้นนะแต่ละหันซ้ายเข้าแต่ละ
ตำบลอำเภอ บ้านหนองบัว
อืมกลับมาที่รถพี่อย่างอย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นลงเนี่ยเราขับเราขับขึ้นเองอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อมันก็จะสามารถปรับเอาลงขึ้นได้
ปรับ ปรับปรับระดับลงก่อนแล้วขึ้นชั้นบน
อยู่ อยู่ที่รีโมทอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่อยู่ที่ control เรา
ออกไปที่ห่างหน่อยพี่ไปข้างหลังหน่อยงิด <laughs> มืดออกข้างนอกหน่อย อืม ไปตรงนี้ก็ได้พี่ ก็คือไอ้อย่างเงี้ยเวลาเราตัดหางยากไหม
อันนี้อันนี้ตัวนี้ตัดยาก
แทบแทบแทบจะใช้คำว่ายากมันก็แทบจะไม่ได้ตัดเลยมั้ง
ใช่ใช่
เพราะเวลาเอาลงพี่ก็เอาลงไปนู่นเลย
ใช่ใช่
เอาขึ้นก็วิ่งมาจากนู่นเลย
ใช่
อ๋อและไอ้ control ปรับขึ้นปรับลงเนี่ยมันใช้รีโมทเหรอ
ไม่ไม่มีสวิตช์ พี ที โอ ด้านหน้าแล้วก็
อ๋อ
อ่า
สวิตช์พี
ตัวปรับ
ที โอ คล้ายๆสวิตช์รถดำหรอมั้ง
ใช่ใช่
ผมเข้าใจถูกไหมอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
พอเปิดทางโน้นเสร็จเราก็มาขยับที่นี่เลย
ใช่
อ๋อมันมันมันเป็นไปได้ไหมแบบมันจะล่วงเองอะ
ก็
เป็นไปไหม
ก็มันจะใช้โซ่โซ่
ต้องคอยสังเกต
ไม่เราเราเราจะต้องเสียบสลักเวลาเราโหลดขึ้นโหลดลงกับสลักเนี่ย ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าพวก
อ๋อกันกันไว้
อ่าพวกน็อตพวกอะไรขาดนี่มัน
อ๋อ safety สลักไว้อ๋อผมเห็นแล้ว
ตึ้มไปเลยใช่
อ๋อเขาต้องมี safety สลักเพราะว่ามันก็ประมาทไม่ได้บางทีแม่งอยู่ๆวิ่งลงเอง
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันแค่ไฮดรอลิกใช้ไฮดรอลิกไหม
ใช่ใช่ให้มันดันขึ้นดันลง
ดันขึ้นดันลง แล้วพอเราจะเอาแค่ไหนก็คือเสียบสลักไว้
ใช่แบบสมมติว่าอ่ากระบะมันจำเป็นต้องเป็นอ่ารูที่หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ย
อ๋อจะสูงหน่อย
แล้ว ใช่เราก็เสียบเสียบปุ๊บเราก็โหลดโหลด แต่พร้อมพร้อมเดินทางอย่างเงี้ยเราก็เอาสลัก
อืมแล้วแล้วไม่เคยวัดความสูงสุดไหมอย่างรถกระบะที่พี่บอกราคาสูงๆเนี่ยรถตู้รถกระบะเนี่ยสูงสุดหรือมั้ง
สี่ สี่เมตรเก้า
เก้าอะไร
ประมาณสี่เมตรเก้า
เก้าเซนนะ
เก้าสิบ
สิบเมตรเก้าสิบเกือบห้าเมตรเลยนะ
ใช่ ครับ
โอ้มันก็สูงกว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยตู้มันสี่เมตรสี่สิบเองโอ้สูงกว่าตู้
ใช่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 สูงกว่าเพราะว่าถ้าถ้าเกิดกระบะตัวสูงอ่ะอย่างสี่คูณสี่ Prerunner อะไรพวกเนี้ย มันก็จะประมาณสักสี่สี่ประมาณสี่เมตรเก้า
โอ้สี่เมตรเก้าสิบเกือบห้าเมตรจะกลับจะกลับรถก็ต้องดูดีๆนะบางอันมันมันเตี้ยกว่า
ใช่ใช่ สะพานลอยอย่างเงี้ย
อ่าโอ้โห
ใช่
อ่ะแล้วเคยข้ามสมุยไหมคันคันแบบเนี้ย
ไม่เคย ยังไม่ไปเลย
อ๋อผมว่ามันจะไปได้ไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่เคยสังเกต ขนาดผมตู้คอนเทนเนอร์ไปเขายังว่ามันยากเลย มันจะติดเรือมันลังท้องต่ำ
อ๋อ
ของผมผมถึงรู้ความสูงแล้วมันจะวัด ถ้าสี่เมตรสี่สิบโลนะต้องไล่เรือลำใหญ่อย่างเงี้ยอย่างรถพวกนี้มันไปยังไงแต่ก็ไม่เคยเห็น
อันนี้อันนี้ยังไม่เคยไปเลยครับ
อืมของพี่งานหลักยังไงพี่
งานหลักก็วิ่ง วิ่งทั่วไปครับรถมือสองรถเต็นท์รถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใครหมายความว่าถ้าคนดูคลิปเนี้ยอยากอยากจ้างรถพี่ก็จ้างได้
ลูกค้า จ้างได้ครับ
อืมเบอร์โทรอะไรพี่
อ่าศูนย์เก้าแปดแปด
ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสอง
ก็เป็นเบอร์พี่เพชรเลย
ใช่ครับ
อ่าถ้าใครสนใจอยากจะจ้างก็คือเวลาจะจ้างก็คือต้องไปทั้งคันหมายความว่าต้อง
อ่าคันเดียวก็ได้ครับ
อ๋อเขามาโหลดรวม
แต่ใช่แต่แต่เราจะมีรอบของเราออก
อ๋อเขาจะจัดคิวเหมือน
ใช่ใช่ครับ
อ่าผมเข้าใจแล้วเหมือนที่เคยมีรถมาส่งหลายๆคันหลายๆคันอ๋อ
ก็ ใช่ใช่ ก็ต้องโทรจองคิวก่อน
คันเดียวก็ได้จะไปจังหวัดไหนก็โทรมาจอแล้วก็เอารถมาขึ้นที่นี่ประมาณนั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นหลายๆคันก็ไปรับได้
อ่าหลายๆคัน
อ๋อโอเค
หรือจะเหมาลำก็ได้ รถแข่งรถอะไรเราก็รับหมด
อืม โอ้อย่างพี่เพชรนี่โคตรเก่งเลย อ่าแล้วก็จะดูทรงถอยตัวเนี้ยมัน อ่าการเลี้ยงหางมันคล้ายๆเทรลเลอร์ใช่ไหมพี่เพราะว่าล้อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหาง
มันจะไวกว่าครับ
อืม ของใครวะ ของพี่เลย สตาร์ทแล้วนะครับปั่นลมแล้วนะเดี๋ยวจะให้แกลองเดินหน้าแล้วถอยเขาดูว่ามันลักษณะ
เดี๋ยวผมดูให้
ถอยมันเป็นยังไงมันเป็นรถแม่ลูกนะครับแต่ว่าการถอยมันคล้ายๆลักษณะรถพ่วงเลย
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องราคา
อืม มันถามนิดนึงพี่อย่างเงี้ยมันเป็นแม่ลูกเนาะเขาเรียกแม่ลูกแต่ว่าเวลาเราถอยมันไม่จำเป็นต้องล็อกหางใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเพลาเหมือนเทรลเลอร์
ไม่ไม่ไม่ มันอิสระ
ใช่ไหมมันเป็นเพลาเหมือนเทรลเลอร์อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ทีนี้เวลาเลี้ยวเยอะๆไอ้พวกนี้มันจะฟาดหางไหม
ใช่ใช่ต้อง
ใช่ไหมต้องระวัง
ใช่ต้องระวัง
แต่แต่ใช้ใช้คำว่ามันถอยง่ายกว่าแม่ลูกไหมแม่ลูกที่มีล็อกอะ
ใช่ใช่ใช่
ง่ายกว่าง่ายกว่าเพราะว่าคล้ายๆเทรลเลอร์เนาะแต่ว่าช่วงมันยาวไง เอาดูช่วงสักนิดนึงพี่ อันนี้ต้องขอบคุณพี่เพชรมากๆนะครับเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะตอนท้ายอ่ะจะสอบถามแกรายละเอียดอยากเข้าวงการหรือต้องเตรียมความพร้อมยังไงเดี๋ยวผมช่วยดูผมจะติดรถแพงเขามัน มันมีรถแพงจอดอยู่ฝั่งนี้
เราลงก่อน
อ๋ออันนี้ก็คือจดแปดล้อ
ใช่
อ๋อไม่ใช่สิบล้อนะเพื่อนๆอ๋อถ้าสิบล้อคือแบบนั้นเลยอันนี้คือจดแปดล้อมีล้อเดียว
ตรงนี้ก็เป็นสิบล้อ ใช่
เพาเดียวเพาเดียวเออเนาะ เท่ว่ะ เออเข้าใจเลย ก็ว่าอยู่ผมก็เห็นอยู่มันมีล้อเดียวไง อ่า ก็ถ้ารวมมันจะกี่ล้อเนี่ย
อันนี้สิบหก
แปด สิบหกล้อ สิบหกสิบหกล้อน้ำหนัก นี่เอาไปเดินลาเดินหน้ามา ต้องยืดช่วงยาวๆแล้วเพื่อนๆนะรถยาวมากเลยนะโอ้โห ดูไปดู วงสวิงของเขานะ นั่นเห็นไหม ฟาดหางนะ วงสวิงกับฟาดหางแล้วตอนนี้มันเป็นแปดล้อแกพูดกับผมว่าแปดล้อแต่ผมงงว่าแปดล้อยังไงอ๋อเดินมาดูถึงเข้าใจอ๋อแปดล้ออย่างนี้โอ้ ฝีมือต้องได้นะเพื่อนๆยาวมากนะ ยาวมากๆยาวมากๆ
เหมือนเหมือนจะโดนรถเลยแต่ไม่โดนเมื่อกี้
แกกะได้ถ้าเราก็โดนไปแล้ว ถ้าเราก็ฟาดหางตัวนี้ไปแล้ว
เมื่อกี้ชิดชิดชิดรถเก๋งกันนี่เหรอ
โอ้ยังยาวเลย อืม ยังยาวเลยเดี๋ยวมาดูแกถอย จะดูว่าแกจะเอาเหลี่ยมแบบไหนถอยอ้าว โอ้โห ยาวมากเลยนะเพื่อนๆอ่าแกจะถอยให้ดูนะอันนี้แกเดินหน้ามาตรงแล้วนะ จะดูโอ้โห ค่อยๆดันนะ โอ้อย่างยาวเลยนะ แล้วแกก็ลงแทง แทงซ้ายด้วยนะเพื่อนๆโอ้อย่าง ผมว่าแม่งยากอ่ะแต่แกก็ขับทุกวันนะนะ เราก็ยากอ่ะ <laughs> พี่เพชรนะอายุสี่สิบสองปีก็ไล่อายุก็เท่าๆกับผมหลายคนเห็นแกมอมแมมมอมแมมแกซ่อมรถนะเพื่อนๆ แกซ่อมรถเองนะครับ เป็นเถ้าแก่น้อยอีกคนนึงนะครับที่กำลังม่อนดูท้ายให้แกด้วย โอ้โหนี่ก็คือจัด อ่าพับนะครับจัดหางเข้าทรงนะการถอยลักษณะคล้ายๆเทรลเลอร์นะ แกบอกผมอยู่ว่ามันถอยง่ายกว่ารถพ่วงแม่ลูกนะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองแต่มันก็เป็นแม่ลูกนะ โอ้โหเข้าซองเนียนกริบเลยนะครับ เข้าซองเนียนกริบ โอ้โห โคตรสุดอ่ะเอา โอ้โหเข้าปุ๊บเข้าที่เดิมได้โอ้โหแทงซ้ายเลยนะ โคตรสุดเลยโอ้สุดยอดมากพี่ สุดยอดเลย โอ้โห ถอยสุดท้ายแล้วถอยยังเป๊ะเลยคือพี่ขับไอ้รถขนรถมานานยังที่เป็นพ่วงแบบเนี้ยพี่
เอ่อ
ฝีมืออย่างเป๊ะเลย
น่าจะ
กี่ปี
น่าจะ
ตอนนี้สี่สิบสอง
สี่สอง
สิบกว่าไหม
น่าจะประมาณสิบกว่าปีอะ
ย้อนย้อนไปในวงการหน่อยได้ไหมพี่คือคือขับรถขนรถอยู่แล้วมาตั้งแต่แต่ต้นเลยแต่เป็นพวกของล้อสิบล้อนี่เหรอ
เอ่อ
รถบรรทุกอ่ะ
รถบรรทุกรู้สึก รู้สึกผม ผมจะอ่าขับรถบัสก่อน
รถบัสอ๋อ
ใช่รับส่งพนักงาน
รถบัสนี่ก็กลับรถก็ตีวงเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงมันยาวช่วงล้อ
ใช่ใช่ ตอน ตอนยังวัยรุ่นอยู่
อืมรถบัส
แล้วก็ พอเราพอเราขับมาสักพักหนึ่งเรามองเฮ้ยพวกสิบล้อเขาน่าจะ work กว่า
ก็มาที่สิบล้อสิบล้องานแบบไหน
ใช่ สิบล้อ สิบล้อไม่ได้ขับแต่เรา กระโดดมาขับตู้นั้นเนอร์ก่อนเลย
อ๋อตู้คอนเทนเนอร์คือแบบผมนั่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนก็วิ่งของ บริษัท ที่อยู่บางพลีครับ
อ๋อ
รถเยอะๆหน่อย
ก็วิ่งก็วิ่งก็วิ่งตู้คอนเทนเนอร์อยู่เป็นเทรลเลอร์
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อแล้วก็เอาไปมาก็คือมามาลงล็อกที่ตรงนี้
ใช่
ที่ที่รถลากรถอ๋อ
ใช่
ของพี่มีช่องทางไงแล้วก็พี่มีเครือข่ายแล้วก็ทำมามันถนัดคนละอย่างพี่ แต่ถือว่าโอเคเลยนะแล้วถ้าเอาถ้าถ่ายคลิปนี้ลงไปแล้วถ้าวัยรุ่นเนี่ยอยากขับรถขนรถอย่างเงี้ยสมมติเขาบอกเฮ้ยเท่อยากลองอ่ะต้องเตรียมตัวยังไงพี่เข้าวงการรถขนรถ
อืม อันดับแรก มีใบขับขี่ก่อน
แนะนำแนะนำเขามีใบขับขี่ก่อนของพี่ก็คือทอสาม
ใช่ ทอสามทอสามทอ
อ๋อจำเป็นไม่ต้องทอสี่ไม่จำเป็น
ไม่ไม่จำเป็นครับ
ทอสามก็พอ
เพราะเราไม่ได้ขนวัตถุอันตราย
ใครอยากขับก็ต้องมีใบขับขี่ก่อน
ใช่
อันดับสอง
แล้วก็ แล้วก็ ต้องใจเย็น
ต้องใจเย็นเนาะเพราะว่ามันรับผิดชอบเยอะ
ใช่แล้วก็อ่าบางทีรถเราช้าวิ่งบนท้องถนน
อืม
มันก็อาจจะมีเอ้ย
กระทบกระทั่งเออมึงขวาง
ใช่นั่นแหละ ใช่ใช่
เขาเรียกว่านำขบวนพวกพี่ชอบนำขบวนผม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> จริงๆเขาเอ้ยรถขนรถอีกแล้วนำขบวน
เขาก็หงุดหงิดบางที
เออ อ่า
บางทีเราจะแซงจะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยอมเราก็
อืม
ต้องถอนคันเร่งเข้าคืน
อืมก็ต้องก็ต้องใจใจเย็นเนาะ
ใช่ ใช่ อันดับแรกก็คือใจเย็น
แล้วไอ้ กำลังมันเล็กอะมันต้องบวกกับความใจเย็นไปด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม แล้วยังไงอีกพี่แนะนำน้องๆหน่อย
ก็
เทียบขี่ใจเย็น
ใช่ใจเย็นแล้วก็ อ่าต้องมีใจรักอ่ะมันอาจจะเหนื่อยนะใช่
ใจรักกับรถบรรทุกด้วยเนาะเหนื่อย แล้วก็ต้องคือถ้าสมัครอะพี่มีที่แนะนำไหมถ้าสำหรับน้องใหม่เริ่มต้นน่ะ
ต้อง
ในช่องผมคนใหม่ๆเยอะเลย
ต้องแบบบริษัท
เยอะๆเงี้ยนะรถเยอะๆที่เขารับ
ใช่บริษัทที่ว่าเขารับ
อืม เขาอบรมยากไหมรถพวกรถขนรถไปสมัครนี่เขา
เขา เขาจะมีอ่า มีอาจารย์สอนการการขึ้นลงรถ
อืม อ๋อต้องใช้อาจารย์สอน
ใช่ อ่า จะเขาจะดูอ่าเขาเรียกอะไรนะไอสอนให้หมดเลย
อ่า
การขึ้นรถลงรถอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ่า เพราะว่าคือพี่ไปก็คือคนเดียวก็คือขึ้นเองขับขึ้นเองขับลงเองอ๋อก็ต้องเก่งพวกนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ไม่ไม่ได้ไปเป็นคู่
ไปเป็นคู่ไหม
อ่าเป็นไปเป็นคู่อันนั้นรู้สึกจะเป็นอ่า ของบริษัท
อ๋อแต่ของพี่นี่
คือ
เดียวๆเลย
ใช่อันนี้อันนี้คือ
บางคนก็มีเมียไปด้วย
อ่า ใช่
อืม
แต่แต่ของผมมันจะเป็นงานงานเขาไม่ได้รีบอะไรเงี้ยเราก็วิ่งตามเวลาของเราว่า
อ๋อเรื่อยๆวิ่งไกลขนาดไหนพี่อย่างของพี่เนี่ย
อ่าง่วงก็จอดก็พัก ผมวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่ครับ
กรุงเทพเชียงใหม่หลักๆแล้ว
หลักๆเลย
อ๋อแต่จริงๆก็คือในทั่วประเทศแหละหมายความว่าถ้าเขาจ้างไปจังหวัดอื่นก็ไปได้อ๋อแต่หลักๆของพี่มีงานอยู่เชียงใหม่
ใช่ใช่ ใช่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  ครับ
อ๋อคุณตาลต้องขึ้นไหม
คุณตาลขึ้นครับ
ก็ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อ๋อ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเพราะรถไม่หนัก
ใช่ไม่หนักครับ
อ๋อฝนตกตกมันมีลื่นไหมไอ้ไอ้เพลานั้นลื่นเหรอแล้วก็ยกเพลานั้นขึ้นเหรอ
มีมีเหมือนกัน อ่า มันมัน
ตัวคันพี่ยกได้ไหมเนี่ยคันนี้
ยกได้ยกได้
อ๋อยกได้ใช่ไหม
ใช่
อืม ผมว่าน้ำหนักมันเทลงทั่วไม่น่าลื่นไม่เหมือนเทรลเลอร์มั้ง
มัน มันมันเหมือนมันกดอ่ะ
กดอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วมันลากหางหางตัวหางก็หนักเหมือนกัน
อืม อ๋อแล้วผมถามนิดนึงแล้วมันสมมติว่าจะออกสามสี่สามหกเนี่ยผมว่าจะไม่จำเป็นเลย
ก็
เปลืองเฉยๆใช่ไหม
ถามว่าจำเป็นไหมมันไม่มันไม่ได้จำเป็นที่ว่าจะต้องแต่เราไม่ได้ไปใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องใช้แรงเยอะขนาดนั้น อ๋ เขาถึงผมสังเกตดูมันต้องมีแต่คันเล็กๆผมว่าอ๋อทำไมคันเล็กมันได้หลายอย่างรถถูกกว่าอยู่แล้วหนึ่งให้ประหยัดน้ำมันกว่าอีก
ใช่
ตอบโจทย์กับรถวิ่งช้าและความปลอดภัยเยอะๆแบบนี้ด้วยเนาะ อืมโอเคพี่เพชรวันนี้มืดแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรรอบหน้าขอถ่ายคลิปอีกอีกรอบหนึ่งถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวมาขอถ่ายอีกขอบคุณครับพี่
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ บุรีรัมย์ประคำบุรีรัมย์ใช่ไหม
ครับ
โอ้บ้านติดกันเลยโอเคสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆใครสนใจนะฮะอาชีพรถบรรทุกแบบสายรถขนรถแบบพี่เพชรนะครับก็รบกวนคอมเมนต์บอกไว้สนใจแบบไหนให้สัมภาษณ์แบบไหนหรือจะให้ถ่ายคลิปแบบไหนขอความรู้แบบไหนก็ลองบอกไว้ใต้คอมเมนต์กันแล้วกันเดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับจะไปขอแกถ่ายคอนเทนต์อีกนะเพราะว่าลานติดกันนะพี่เพชรนี่ก็เป็นผู้ชายอีกคนนึงครับที่ค่อนข้างมีฝีมือนะครับจากคนขับรถลูกจ้างเป็นเถ้าแก่น้อยกับรถขนรถตอนนี้เท่าที่เห็นอยู่ที่ลานเนี้ยแกมีอยู่สามพ่วง